สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นนะคะ สำหรับหุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้น เอ เจ ค่ะ ซึ่งหุ้นตัวนี้นะคะ น่าสนใจค่ะ ในแง่ของราคาผลิตภัณฑ์โบแพทนะคะ แม้จะลงต่ำ แต่ว่ารับรู้ในไตรมาสที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว และผลจากน้ำท่วมก็ผ่านพ้นไป บริษัทติดตั้งเครื่องจักรใหม่ ซึ่งคาดว่าไตรมาสที่สองนี้จะกลับมาผลิตและก็ขายเพิ่ม แน่นอนว่ารายได้คงไม่เทียบเท่ากับอดีต ที่ราคาหุ้นเคยอยู่บริเวณ สี่สิบ บาท ซึ่งก็เหมาะกับรายได้แล้วก็อัตรามาร์จิ้นในขณะนั้น แต่ราคาในขณะนี้นะคะ ปรับตัวลดลงร่วงลงมาอยู่ที่ระดับประมาณ สามสิบ บาท ซึ่งจะต้องเหมาะสมกับอัตราในปัจจุบัน โดยดูจากไตรมาสที่หนึ่ง รายได้ระดับ หนึ่งจุดสาม พันล้านบาท ตลอดทั้งปีก็ยังเห็น ห้าพัน ล้านบาท ซึ่งบริษัทก็ยังมีกำไรที่ดีนะคะ น่าที่น่าสนใจก็คือส่วนทุนแข็งแรงมาตั้งแต่รอบก่อน แล้วก็มีกำไรสะสมส่วนเกินทุนเกือบ สามพัน ล้านบาทค่ะ สัญญาณกราฟตอนนี้นะคะ ราคาหุ้นลงลึกในรอบปีครึ่ง โดย อาร์ เอส ไอ ระดับสัปดาห์นะคะ ยังเป็น Oversold ถือว่าถูกมากค่ะ ซึ่งคนที่เล่นหุ้นทางเทคนิคต้องสะสมในแนวนี้ของถูกนะคะ โดยกราฟแท่งเทียนตอนนี้ก็สร้างรูปสตาร์ค่ะ ราคานะคะมีโอกาสที่จะมีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไปที่ระดับประมาณ สิบสาม บาทได้ค่ะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปนะคะ ที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้นตัว LVT นะคะ โดยผลประกอบการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ตามที่นักวิเคราะห์ประเมินกำไรที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทสูงสุดในรอบ สาม ปี หรือฟื้นตัวเทิร์นราวอย่างแรงนะคะ นั่นก็เพราะว่างานในมือมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาราว สองพัน ล้านบาท ซึ่งเป็นงานก่อสร้างในต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะคะ โดยไตรมาสที่หนึ่งที่ผ่านมาก็ประกาศกำไรแล้วเช่นกัน แสดงให้เห็นว่านี่คือน่าจะเป็นทิศทางที่ดีสำหรับผลการดำเนินงานของบริษัทค่ะ ถ้าเกิดว่ามาดูในเชิงเปรียบเทียบนะคะ หากเปรียบเทียบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กำไรจะอยู่ที่ระดับประมาณ สี่สิบสี่ ล้านบาทนะคะ ราคาหุ้นอยู่ระดับ สาม บาท ขณะที่ ห้าสิบห้า ค่ะ ปีนี้นะคะ กำไรก็สูสีกัน แล้วก็ราคาหุ้นเหมาะสมควรจะเป็นอย่างไร นักวิเคราะห์ก็ประเมินอย่างเบื้องต้นแล้วนะคะว่าต้องไม่ต่ำกว่า สอง บาท ทางพื้นฐาน ส่วนทางเทคนิคนั้นสังเกตโมเมนตัมค่ะ ยกตัวขึ้นส่วนทางราคาหุ้นที่ยังไปไหนได้ไม่ไกล โอกาสในการดีดตัวจึงเป็นไปได้มากค่ะ ซึ่งราคาตรงนี้นะคะ อยู่ในระดับต่ำค่ะ โดยเด็กแนวมองว่าราคามีโอกาสที่จะลุ้นเด้งไปที่ระดับ สอง บาทได้นะคะ แล้วก็วิ่งยาว หากรับงานในมือก้อนใหญ่เพิ่มเติมก็จะมีสิทธิ์ไปถึง สองบาทห้าสิบ สตางค์ได้ไม่ยากค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้ คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งนะคะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกค่ะ ได้แก่หุ้น STEC ค่ะ ซื้อเก็งกำไรนะคะ ให้กรอบราคาไว้ที่ สิบสองบาทแปดสิบ สตางค์ ถึง สิบสองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะธีรไทยค่ะ ที อาร์ ที ซื้อเก็งกำไรค่ะ ให้กรอบราคาไว้ที่ ห้าบาทสามสิบ สตางค์ถึง ห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ และหุ้นเด่นตัวสุดท้ายได้แก่หุ้น Susco ค่ะ ซื้อเก็งกำไรให้กรอบขออภัยค่ะ ให้ซื้อเล่นสั้นนะคะ โดยให้กรอบราคาไว้ที่ หนึ่งบาทห้าสิบสอง สตางค์ถึง หนึ่งบาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ ทางด้านหุ้นดิ่งกันบ้างค่ะ สำหรับหุ้นตัวแรกได้แก่หุ้น SCC ค่ะ ให้หาจังหวะขาย ประเมินกรอบราคาไว้ที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ถึง สามร้อยยี่สิบหก บาทค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้น TNDT ค่ะ หาจังหวะขายเช่นกัน มองกรอบราคาเอาไว้ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ถึง สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ และหุ้นดิ่งตัวสุดท้ายค่ะ ได้แก่หุ้น RICH นะคะ หาจังหวะขาย ให้กรอบราคาไว้ที่ สามสิบเจ็ด สตางค์ถึง สามสิบหก สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ